ตามสั่งเซเว่นครับวันนี้มี สิบเอ็ด เมนูนะเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าก่อนอื่นขออนุญาตแจกอาวุธก่อน
ไม่เห็นมีกะเพราหมูกรอบเลย
เออทำไม
ตามสั่งไม่จริงนี่หว่า
เออมันต้องมีดิวะอ่ะอาวุธก่อนอาวุธ
อาวุธอาวุธ
อาวุธ
ข้าวไข่ลาวาระเบิดทุกคนเดี๋ยววันนี้มีคนชิมถึงสี่คนเลยนะ
อืม
ดูว่าจะได้กี่คะแนนอ่าอันนี้เขาทำดีมากเลยแบบงั้นเราอย่างนี้เลยไหมเราผ่าเลยไหม
เออ
บึ้มนี่แล้วก็
แม่แม่ครัวสวย
แม่ครัวสวยเออ
เออหุงข้าวเก่ง
อืมของเซเว่นนะไป
อืม น่าจะมีหมูหมูกรอบนะแบบหมูทอดทงคัตสึนะ
อันนี้รสชาติแบบหวานเค็มกำลังดีเหมือนแม่ทำให้กินแบบนี้
อุ้ย
แม่ไม่เคยทำให้กินเลย
จริงเหรอ ไม่แปลกอร่อย
อ่ะ
ผมลงส่งให้เดดินดูก่อนดิอ่ะเดีย
แปลกเลย
ทุกคนนะ
เป็นไงเดีย
อืม
แปลก
แปลกใช่ไหมหวานเค็มกำลังดี
ไข่แดงทำแบบดีมากนะ
เนอะ
ลาวาจริง
จริง
ซอสอะไรวะ
อืม
เฮ้ย
ๆเป็นไงเซน
เหมือนเหมือนเนื้อมันเป็นพวกซอสมะเขือเทศนะ
อ่า
เออเออเออ
แบบเคยกินตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
เออ
แต่กินกับไข่แล้วแบบ
กูบอกเลยรสชาติแม่ทำ
ขออีกคำนะ
หิวหิวหิว
ได้ดิอืมน่าแดกมาก
ทำแบบหมิง
อืม
โอ้ย
แล้วหมิงก็ทำได้อย่างเงี้ย
ตัวจริงตัวจริง
ไฟช็อตกูอยู่ไอ้สัส
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยเมื่อกี้กินข้าวไข่ข้นไปแล้วเป็นแนวแนวแบบยำๆหน่อยไหมอันนี้เป็นยำ
สวิงสวิงมากเลยนะ
นี่ยำอะไรอ่ะ
ย
โอ้
โง่
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นยำ smoky bite มีกะหล่ำมีผักชีใบเลื่อยนะแล้วก็ข้างล่างเป็นอะไรวะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะโอ้โหดูดินี่ก็คือเป็นผักแล้วก็เป็นน้ำยำนะ
เขาทำเก่งนะเนี่ย
เนอะ
นะเขาคิดออกมานะ
ใส่หมูสับใส่อะไรอย่างเงี้ย
ำเวอร์
อร่อยพูดจริง
เออ
เขาไม่ชอบรีวิวทำหน้าเวอร์นะเว้ย
ไม่ว่าเดี๋ยวมึงรู้
จริงเหรอ
จริง
เวอร์
กูไม่ได้เวอร์
คอยดู
ไหนดูดิไม่เห็น
อ่ะมีซ้ำเห็นไหมมีซ้
ไม่เห็นหน้าเหมือนมึงเลย
ำไม่กูตะลึงที่มันแบบมันแซ่บ
อ่า
อืม
รสถึงอ่ะ
เออรถถึงอ่ะคือแบบขึ้นรถได้เลยอ่ะคันเนี้ย
นี่น้ำยำด้วยนี่
โอ้โหนี่เอาให้ครบ
ตดอีกทีไปราชบุรีอ่ะเป็นไงเห็นไหมบอกแล้วตาโตเลย
มันเป็น smoky bite เนาะมันมีกลิ่นลมควันกับยำ
ใช่
เข้ามาแบบแทรกแซงกันแทรกแซงกัน
แทรกแซง แทรกแซงการทำงาน
เออ
แปดจุดห้า คือน้ำยำแบบดีมาก
เจ็ดจุดห้า
อ่า
แต่ถ้าถ้าใหม่ๆอาจจะให้แปด
อ๋อนี่มันแบบผ่านความร้อนมาแล้วความเย็น
ให้อ่าเจ็ดแล้วกัน
อืม
เพราะว่าไม่ชอบ ยำนี่แบบใช้ไส้กรอกทำ
โอ้
สารอาหารมันไม่ดี
อ๋อ เออต้องเป็นเวย์โปรตีนนะ
เออแบบถ้าเป็นเนื้อสัตว์อะว่าไป
เพื่อ
อ๋อ
อย่าง
อ๋อ
ครับ
ส่วนตัวสัตว์อะ
<laughs> โอเค
ส่วนตัวเหี้ยๆอ่ะ
แต่อร่อยอร่อยให้ให้แปะแล้วกัน
อร่อยให้แปะอ่ะแปะอะไรใช่ปะโอเค
อืม เอออร่อยดี
อร่อยดีนะผมว่าเด็กๆอ่ะชอบกินแบบสายเบคอนน่ะเนาะเป็นเห็นเมนูเนี้ยคนจะชอบแน่ๆเลยนั่นก็คือข้าวไข่ข้นเบคอน
โอ้ทานง่ายไงหลัง
โอ้โหเรียกได้ว่ากินแล้วก็ติดเหงือกกันไปเลยทีเดียว
อืม โอ้โห
นะ เขาทำน่ากินนะอาหารเช้านี้ภัตตาคารนี่
สู้ไม่ได้ใช่ปะ
โอ้โห
นี่ถ้าแบบไปโรงแรมนะแล้วแบบว่าคุณไม่ทัน breakfast นะ
โอ้โหไปเซเว่นเนี้ยผมเห็นฝรั่งแย่งกันซื้อเต็มเลยนะ
อ๋อซื้ออันเนี้ยเหรอ
รีเจนซี่
<laughs>
อุ้ย
อืม
นี่ต้องมันต้องราดแบบซอสมะเขือเทศหน่อยไหม ไม่ต้องหรอกเนาะเดิมๆเขาเลยเนาะ
เออเออ
ปลาร้าปลาร้า มีคนเตรียมให้อยู่
อืม นี่ไม่ต้องราดก็อร่อยแล้วอ่ะ
อืม
รสชาติเหมือนไข่เจียวแบบ
ดีครับ
ร้านอาหารดีๆอ่ะ
อ่า
อืมอร่อยมากตรงเนี้ยผมให้แบบเก้าเลยผมดูนะ
อืม ทำทำเก่งทำดีตรงเนี้ย
อืม
ทำบุญนะ
โอ้ยกินเป็นเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
ย
โหฉลาดกินอ่ะอันเนี้ย
อืมอย่างเงี้ยโอ้โหโดนไปอย่างนี้นี่
นี่
อืม
พวกพวกไข่เจียวไข่นี่มันต้องซอสพริกนะ
ใช่
เฮ้ยไอสัตว์
เอาเอาตะพีไหมไอ้สัตว์
เออ อ่าเนี่ยได้แล้วอ่ะ
<laughs> เอาช้อนกลาง
อร่อยดีนะแต่มันจะไปแบบเน้นเค็มมากมันไม่เหมือนกับอันแรกที่แบบมันมีรสครบกว่านี้
อืม ก็แบบ อ๋อก็อันนี้มันเป็นไข่ข้นเบคอนไง
เออ อืม
คือราคาเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้แล้วกัน
<laughs>
อร่อยดีนะวิ่งคนไป สายเด็กๆอ่ะไม่ชอบกินแซ่บๆมากตอนนี้ไข่เขาหอมมากเลย
นะเป็นมิตรต่อลำไส้นะ
มัน อืมอ่ะ อุ้ยกุนเชียงนี่คุณชอบไหมลูกหลานคนจีนนี่
มันหวานดี
หนีห่าวนี่ภาษาอะไร
หนีห่าวอ่ะภาษาจีนแต่ถ้ามึงเห่าอ่ะ
เย้ โอ้โหมึงเห่านี่กูหนีเลยนะเออ
เอา
เงียบปีสามปีสี่อ่ะไม่เลิกเล่นมุกนี้เลย
นี่ก่อนก่อน
ก็มึงมีอะไรมึงแนะนำกูหน่อยเนี่ย
ก็ไม่รู้
เออ
อ่ะอ่ะงั้นมึงเล่นอ่ะมุกภาษาจีนอ่ะมุก
ดีเห่า
นี่มึงยังไม่หนีเห่าอีกเหรอ มึงบอกว่ากูเล่นแต่หนีเห่าไอ้สัส
ก็หนีเห่าไงแต่ถ้ามึงขู่อ่ะกู
อ๋อหนีเห่า
เออเออ
สู้
ได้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 หนีเห่าถ้ามึงขู่กูสู้
โอเค
อ่ะเดียวบ้างมุกหนีเห่า
你好。
เน่า
อ่า
เขาเรียกว่าอยาก
เอาอยากอะ
เออ
ไม่อยากรอ
ขาดมานานแล้วก็ทำ challenge นะไม่ทุบเงาะ
ก็ไม่รู้
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่กุนเชียงอันนี้มันเป็นแหนมใช่ไหม
โอ้แหนมเปรี้ยว
เป็นยำแหนมโอ้โหแล้วมันเปรี้ยวอยู่แล้วแล้วก็จะเปรี้ยวอีกเหรอยำแหนมอร่อยไหมลองกินดูฮะ
อืม
ต้องสั่งเลยอ่ะ
อืม
กับแกล้มชั้นดีตัวเนี้ย
กินกับน้ำมันลำกา
อ่ะมึงลองไอเซน
อ่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะเปรี้ยวเกินไปไม่เว้ย
อืม
อืมอืม
เนาะ
เขาทำดีเนาะ
อืม
อืมคุ้มคุ้ม
อร่อยเนาะ
คุ้ม
อร่อย
อยากเปิดเบียร์สักป๋องเลย
อืม นี่ต้องสั่งเพิ่มไปนะ
นะ อืม
อืม
โอ้โหนี่
โอ้โหยังไม่ทันกินเลย
ไอ้เหี้ยผักชีไปเรื่อยลงไปหมดแล้วไอ้สัตว์
แบบมันเหมาะกับการเป็นกับแกล้มจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
เขาเรียกว่าสี่กระป๋องนะหิ้วมาพอดีนะโอ้โหหลับสบายเลยตัว
อืม อืม
จริง
นี้อ่ะ
ไม่ไหว
อร่อยตัวนี้ผมให้ผมให้ แปดจุดห้า คุณให้เท่าไหร่
ผมให้เก้าแล้วกัน
โอ้โหแสดง
มันมันมันดีแบบเฉพาะบางงาน โอ้
ข้าวไข่ข้นกะเพราชีส
โหอันนี้สุดยอดเลย
เนาะโอ้โหมึงเจอเมนูเนี้ยมึงจะทำหน้ายังไงไหนเรามาดูใกล้ๆดิ ข้าวไข่ข้น
ยัง
เอาข้าวไข่ข้นกะเพราชีส
นี่
เหมือนมันเหมือนกิ้งก่าคาเมเลียน
<laughs>
อุ้ยใหญ่มาก
โอ้
อุ้ยอ๋อแล้วมีเบคอนด้วยนะเนี่ย
ใกล้แล้ว
มีทุกอย่าง
มีเบคอนมีชีสแล้วก็มีกะเพราหมูสับอยู่ในที่ที่เดียวกัน
อืม
โหไปนะตัวนี้
โอ้นี่น่าจะคุ้มสุดแล้วมั้งเนี่ย
จริง
<laughs> มือทุกคนแบบ <laughs> อะไร
รอเลย
อร่อยเชี่ยเชี่ยเลยครับพี่
โอ้โห
หน้ามึงไม่เห็นดูเชื่อได้
เหมือนข้าวกล่องโรงเรียนเวลาโรงเรียนพาไปสวนสัตว์อะ
แต่
โรงเรียนอีกแล้วเหรอ
ดีกว่าปะ
จะดีกว่า
ต้องนั่งผมว่าต้องดีกว่านะจริงๆ
<laughs>
ข้าวกล่องเรียนแม่งไม่ค่อยอร่อย
เมื่อก่อนมันไม่มีชีสอย่างนี้หรอก
จริง
กลมๆเม็ดๆอย่างเงี้ย
อืมข้าวสวย
อืมถ้าสวย
คือกะเพราเซเว่นไม่ค่อยเผ็ดอะนะ
อืม
มา
เป็นหมูสับผัดแล้วก็มีกลิ่นใบกะเพราอะ
ลองดิ
อื
อืม
ไว้ใจได้ไหมครับ
กะเพรากล่องแดง
กะเพรากล่องแดง
อ๋อ
กะเพราเซเว่นกล่องแดง
อ๋อ
แล้วโรยชีสอันนี้ให้แปดจุดห้านี่
อืม
ก็ชอบชีสอยู่แล้วไง
อ่า
เดี๋ยวเท่าไหร่
ชีสมันอร่อยเสมอ
แปดจุดเก้า
โอ
โอ้ยถือว่า
โอ้มีรสนิยมว่ะ
้
ถือว่าคะแนนเยอะที่สุดสำหรับเดียเลยนะ
โห
อืมมีไม่ค้ำเลย
โห อืม
อือหือ ลูกหลานชาวนาเนี่ยกินข้าวเป็น
กูไม่เป็นลูกหลานชาวนากูแดกไม่ได้เหรอ
ใจ
เต็มสิบคูณให้เท่าไหร่
ห้าหก
ให้หกนะกูว่าละมันเป็นรสชาติกะเพราไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะล้างปากกันหน่อยไหมยำมาม่าไส้กรอก
โหดีที่สุดยำมาม่านะ
ใช่
แล้วยิ่งเป็นยำมาม่าที่อืดขนาดเนี้ยโอ้โหกินอิ่ม
โอ้โห ยำมาม่าไส้กรอกทุกคนลุย
ครับ
อืม
อืม
หวานเปรี้ยวคือเส้นเหมือนมาม่ามันดูดน้ำก็หมดแล้วก็เลยแบบว่า
อ๋อ
เข้าเนื้อ
อืมคุณดูดิเนี่ย
เออ
เออ
เยอะไหมเนี่ย
ตักไปยังไงก็เจอตอนเนี้ยอืมกำลังอิ่มกำลังอิ่ม
เนี่ยอือหือ
น่ากินปากเปรี้ยว
อืม
เจ๊ปากเปรี้ยวไม่ยอมล้างด้วยนะ
เออ สับคำนี่
เผื่ออะไร เผื่อเราไปจุ๊บสาวใช่ไหม
เออตอนเช้าเขาไม่ค่อยแปรงฟันกันหรอกนะ
เออเพราะว่าอะไรนะ
เออ กินข้าวไม่อร่อยอ่ะถ้ากินข้าวก่อนแล้วก็แปรงไงแล้วก็จะได้สะอาดไปยัน
อันนี้คือแดกหมดแล้ว
ไม่ได้สนใจเลย
<laughs> จังหวะนี้แหละ
แปดจุดห้า
โอ
อื
้
ม
เส้นสุกกำลังดีนะ
เยอะนี่
เส้นสุกกำลังดีนะน่าไม่นิ่มเกินไป
แบบเอาดัน
ไม่คิดว่ามันจะทำตอนแรกนึกว่าจะแบบว่ามีแบบเละๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแม่งดีทุกอันเลย
นะนะ
นี่ซุดหมด
ทุกอย่างมันกำลังดีอ่ะ
เออกลางๆอ่ะกินได้ไม่น่าเกลียดอ่ะ
เหมือนน้ำยำมันเข้าเส้นหมดแล้วเนาะไม่เหมือนอันก่อนที่แบบต้องมาตักน้ำยำเพิ่ม
อ๋อเอามาเอามาตักตักแล้วก็เอามาราดข้างบน
เอาก่อน
เออ
น่ะ
เฮ้ยอันเนี้ยอันนี้อันนี้มียำปลากรอบนี่
ยำประกอบ
อ๋อไม่ใช่อันนี้คือ
ไอปลาที่อยู่กับถั่วปะ
อืม
ใช่ที่มีงางาอันนี้คือยำวุ้นเส้นโบราณ
โบราณจริงปะเนี่ย
โอ้โหเก่าแล้วมากไม่กินแล้วตอนนั้นอ่ะ
เฮ้ย
นี่เขาใส่ถั่วแล้วก็มีปลากรอบจริงๆนะ
อ่า
โอ้โหเขาบอกว่าคนจีนนี่นะเขาบอกว่ากินเส้นยาวๆเนี่ยจะทำให้ชีวิตแบบยืนยาวยืนยงนะ
อ่า
รถสามล้อรถสิบล้อชนก็ไม่ตาย
โอ้โห ขออย่าพิการนะพอ
อืม
เขาพูดกันเหรอวะ
อืม แต่ตอนแรกนึกว่าเส้นจะอืดนะ
อืม
ไอ้อร่อยอีกแล้วอ่ะคุณแล้วก็ไอตัวปลากรอบเนี่ยมันหอมแบบ
โอแคลน้อยนี่อย่างเงี้ยเหรอ
อืมเฮ้ยอร่อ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 ยเลยตัวเนี้ย
โอ้นี่ให้เกียรติเชฟ
ไม่จืดเลยตลกไหม อืม เย้
มังกรกินหมี่
<laughs>
ไหนชิมความอร่อยสิ
เก้า
เก้าเก้าเลยเห
อุ้ย
เก้าเลยเหรอ
รอ
ถั่วถั่วลูก
โอ้โหเยอะไปวะ
กินไปเลยกินได้กินเลย
จริงเหรอ
เนี่ยน้ำมัน
จริงเอากินให้มึงกินมึงกินเอาดิเอาเอาดิเซนเอาดิ
โอ้โห
โอ้ของจริงว่ะ
โอ้มังกรกินหมี่ของจริง
โอ้ โอ้รู้ไหมโอ้
อือหือ
เป็นไง
อืม
เป็นน่าเกลียดมากเลยเหมือนพยาธิโอ้โหน่ากินมาก เดี๋ยวมึงเก็บไว้กินคนเดียวก็ได้นะ
โอเคอันต่อไปเลยครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวกินตรงนี้ให้ไง
เออขอขอโอกาส
อ๋อ เอาโอกาส
นี่ไงนี่ไงแบบไม่โดน
เออ
อ่า
น้ำลายแล้ว
อ่า
เออไอ้นี่กินเป็นด้วย
ขอโอกาสหน่อยอืม
โอ
อื้ มให้เจ็บ
หักไปหนึ่งเพราะว่าอะไร
กินแล้วแบบสูตรไม่ขึ้น
โอ้โห
อืม
นี่
ไอ้นี่ชอบกินวุ้นเส้นด้วยเนี่ย ว่าแล้วชีวิตร่างกายแข็งแรงไง
อืมถูกรอบดี
อืม
อืมเอาไปเอาไปเก้าเลยครับ
เก้าเลยใช่ไหม
อืม
เออ
ทำดี
ทำดีรสชาติเข้าถึงกูว่าเรื่องหลังเริ่มไม่ใช่เก้าแล้วก็ต้องสิบแล้วมั้งเนี่ยฮะ
ได้
อันนี้น่ากินมากนี่เป็นข้าวไข่ข้นลาวาไก่เทอริยากิ
มาแล้วครับอื
โอ้
จริงๆมันมีไก่ซอสโคจูจังด้วยนะแต่ว่า
ม หมดอืม
หมด เฮ้ยไข่ยังแบบเป็นเหลวๆอยู่เลยเนาะ
อ่า
ไม่สุกอ่ะดิ
อันนี้เข้าท่านะ
อืม
ผมว่าครบเครื่องอะทั้งไข่ทั้งไก่อร่อยว่ะ อืม
รสชาติเป็นยังไงครับ
หวานเค็มเทอริยากิ
อื
อืม
ม
หรอ
อือหือ
เป็นไง
ยังไม่เคี้ยวมั้งอ่ะ
หรอ
อืมจะได้ว่ากลิ่นมันตีไง
ก็
โอ้โห
โอ้ยเทริยากิปกติกูไม่ค่อยชอบเทริยากินะมันหวานอ่ะไม่ค่อยชอบความหวานเท่าไหร่
โอ้ย อ่า
อ้าวเดี๋ยวอันเนี้ยมึงได้ชอบแน่มึงรู้จักรักครั้งแรกเปล่า
ทำไมวะนนทนนท์เหรอ
หัวใจ แตกสลาย
อ่าไม่สนใจแล้วกูจะแดก
<laughs>
อืม
เย้ทำรักอยู่หลังกล้องนี่ดอก
หน้าหน้าแล้วแบบร้องเพลงแบบเหี้ย
ถ่ายถ่ายอยู่เสือกเสือกแดกน้ำเขียว
อยู่ดีๆก็ร้อง
ให้หกจุดห้า
เอ้ย
ก็ยังรู้สึกว่ามันก็คือไก่เทริยากิที่ที่กินกับไข่แยกกันนะ
เนี่ยมึงดูมันดูดูมันของอร่อยไปไงหกจุดห้า
ไม่ชอบเทริยากิอ่ะกูไม่ชอบอ่ะส่วนตัว
อ๋อมัน
อ๋อ
มันหวานอ่ะ
คือกินได้นะแต่ก็ไม่ได้แบบโปรดปรานอะไร
นี่ ไข่กระทะของเซเว่น
โอ้โหอันนี้น่ากินสุดนะ
น่ากินสุดแต่คิดว่ารสชาติน่าจะไม่
อันนี้
เฉยๆ
เนาะ
ต้องแม็กกี้อันนี้ต้องใส่แม็กกี้นะ
การอบไข่อบอะไรมันดูสุกพอดีนะดูนะยอกยอกกี้มันแบบสุก
ความเก่งเขาวัดกันที่ตั้งไว้นานแล้วยังคงสภาพออกมา
ใช่
มันมันยังมันยังได้อยู่
คือ เออหุ้ยเขาให้แม็กกี้มาด้วยเหรอ
ได้
เย้เอาใจใส่น่ารัก
เออ
แบบนี้เดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มละ
เขาต้องให้ทุกคนอยู่แล้ว
เอาเหรอ
เวอร์คิดว่าตัวเองพิเศษไอ้ควาย
นี่ไง
นี่กินกินแบบนี่เลยนะโรงแรมตอนเช้านะ
เออแล้วมันต้องแม็กกี้ด้วยนะเป็นไรวะทำไมซีอิ๊วไม่ได้หรือไงเฮ้ยเปปเปอร์เอาใจใส่น่ารักอีกแล้ว
อืม
เขาก็ต้องให้อยู่แล้วนี่
เอาเหรอ
อืม
ผมโรยไปเลยแล้วกันเนาะ
อืม โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหกินกับอะไรนะ
อันนี้ อร่อยสุดเลยวะอ่ะลุย อืม แชงการีล่าอาหารเช้า
โอ้โหเคยไปเหรอ
เลยขับผ่าน
เออ
ก็ดีนะแบบว่าไข่กระทะเลย
อืม
นี่คนนี้เขาเที่ยวโรงแรมบ่อย
นี่ฟิล โอ้ย
แปลก
เดี๋ยว
โรงแรมบ่อยเฉย
ลงโรงแรมอะไรรีสอร์ท
ไม่ได้เขาเสียภาพลักษณ์หมด
อ่า น่า
โอ้โหอันนี้ก็จะเสียหน่อยไงเดี๋ยวมันเยอะเกิน
ไม่ใช่ไปดูแลธุรกิจ
อ่าเออ
เออคิดว่ารูดเหรอ
<laughs> รีสอร์ท
เป็นไงเหมือนโรงแรมที่ไปเลยปะ
ๆเหมือน
เออ
จริงเหรอโปรตีนเนี่ยแหล่งโปรตีนเนี่ย
ยก ยกทั้งยิมอ่ะ
เออนักยกยิม
เออ
มันไม่เหลือให้คำหน่อย
อู้
อ๋อโปรตีนนี่
เดี๋ยวต้องฟองนึง
โปรตีนไม่ได้
เออ
หมูสับไม่เหลือให้คำ
เอาหมูหมูเหลือให้หมูเหลือให้หมูเหลือให้
เออ โอเค
ก็ไข่กระทะนั่นแหละ
อืม
ก็อร่อยตามมาตรฐานช้อนมันไม่ดีไง
เออโอ้โห ดูดมันดูดไข่ ไอ้แคมป์ดูดไข่
อืม
กูน้ำแตกเลย
อือหือ
แบบ
ให้แปดเนาะก็รสชาติดี
ดีอร่อยดี
อืมสุดท้ายแล้วว่าทุกคน
อืมไก่
น่าจะเป็น
ลาวาระเบิด
ลาวาระเบิดหมูสับไข่อยู่ตรงกลาง
อืม
อืมโอ้อันนี้เป็นอันสุดท้ายนี้ถือว่าต้องทำได้ดีมากๆเลยนะ
อืม
อืม
อือหือ
รสชาติแบบเด็กๆกินอ่ะถ้าจะอร่อยต้องแบบโรยพริกญี่ปุ่นหน่อยเนาะโอ้อันนี้ต้องกินนะรู้แล้วซีฟู้ด
ซีฟู้ดเออ
เนอะถ้าได้ซีฟู้ดนะเอาไปเลยสิบแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ประมาณ
อืม
กินกินซีฟู้ดไหม
แปดแปด
อันนี้ร้องขอเลย
ดีไหม
เอ้ยเอ้ย
เออซีฟู้ดซีฟู้ด
ขอไม่ขอซีฟู้ดหน่อยนึง
เออเอออ่ะซีฟู้ดอ่ะซีฟู้ดดิ
แซ่บเลย
ได้เลย
นี่เหี้ยเหรอ อืม พอดีเลยอิ่ม
อืม
อืมใส่ซอสหน่อยนะ
หรอมันจืดเหรอ
ใส่ซอสแบบมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยหน่อย
อืม
อ่ะโอ้
นี
ไอ้นี่
เออ
วันนี้ช่องเรามีพี่จองมาด้วยเนี่ยจริง
เออพี่จอง
อืมกลางกลางๆอ่ะก็อร่อยดีนะแต่ไม่ได้โดดเด่นอะไร
อืม
ๆอื
อืม
ม
กินแก้ตายได้
อื
เออ
มโอ้
อันนี้ข้าวมันอร่อยเนอะข้าวเซเว่นนะ มันแบบเหนียวนุ่มดีอะ
อืม อืมเหมือนข้าวกล่องโรงเรียนตอนไปทัศนศึกษา
จริงเวลาไปแบบไปดูแบบเขาเขียวอะไรเงี้ยอืมหมดแล้ววันนี้เป็นสิบเอ็ดข้าวกล่องเซเว่นนะใครเคยกินตัวไหนหรือชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมเสื้อพุทธดองของเรานะใครจะสนใจซื้อได้ที่
มัน
TikTok และ Shopee อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนวันนี้ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายแล้วก็บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบา
นี่
ยโอ้โห
ซีฟู้ดซีฟู้ด
กูรู้แล้วไปหลังๆกูได้ซีฟู้ดไอ้เหี้ยแม่งแดกหมดแก้วไม่มีแก้วแล้ว